โอเคนะครับ ก็สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ อยู่กับพี่ซิมมอน ก็ไม่มีอะไรทำนะ <laughs> วันนี้พี่ไม่มีอะไรทำเลย เพชรจะหมดแล้วอ่ะ ทำไงดี ถามหน่อยน้องๆ พี่ขอถามหน่อย เล่นแล้วได้อะไรกับอัปเดตนี้นะครับ ตัวนี้ ตัวละ5วอ เพื่ออะไร ตัวนี้เหลือ15แล้วนะครับ 71ทีเหลือ15แล้วนะครับ ก็อัปเดตไม่มีอะไรมากนะครับ มีแค่2ตัว หาง่ายซะเหลือเกิน ตลาดพังหมดแล้ว ตัวนี้ก็ไม่ออกนะครับ รอนานมาก ไม่ออก ตัวนี้ก็ไม่ออก ไม่ออก ไม่ออก ไม่ออกนะครับ ขายไม่ออก ถ้าใครอยากจะเข้ามากดซื้อของนะครับ ร้านค้าเขียวร้านค้าดำนะครับ เชิญนะครับ เข้ามาเลย ห้องพี่นะครับ ว่างนะครับ ว่างมาก ใครจะเข้ามาก็เชิญนะครับ เข้ามาเลย ราคาตอนนี้ก็จะได้อยู่ประมาณ 300-400 ล้านเพชรนะครับ ตัวนี้ ส่วนตัวนี้ก็จะได้อยู่ประมาณ 800 ล้านนะครับ ถึง 1B นะครับ ถ้าแบบนี้ก็ค่อยว่ากันอีกทีนะครับ ไม่มีอะไรทำนะครับ ไม่มีอะไรทำเลย เกี่ยวกับอัปเดตนี้ มันหมดความน่าตื่นเต้นไปแล้วครับ ดูป้ายบอร์ดดู ของพี่ 1,600 1,100 ดูของเขา 70,000 พี่บอมอยู่ที่9นะครับ 1ไทยนะครับ ที่9ของโลก ถ้าใครอยากจะเข้ามาเล่นก็เข้ามาได้นะครับ ห้องพี่นะครับ ว่างมากนะครับ พี่ก็ได้ฟาร์มเงินเรนโบว์ 16B นะครับ เรื่องเงินเทค ก็มันตันไปหลายรอบแล้วแหละ แต่ยังเปิดไม่ได้แมวสักที ก็ ถอดใจแล้วนะครับ ถอดใจแล้ว มันได้ยากมาก มันมีแค่เท่าไหร่กี่ตัวเองตอนนี้ อยากให้ดู ของนี้ก็เยอะซะเหลือเกิน แฮกเกอร์ แฮกเกอร์นะครับ มีแค่ 825 ตัวนะครับ ในเกมนะ น้อยว่ะ ไม่น่าล่ะ ตัวนี้จะเป็น มังกร ตัวนี้เป็นอะไร โอ้ ตัวนี้ 4,700 เซนต้า 1,195 ตัวนี้ฮักแคท หมื่น ยืมเขาสะสมนะครับตัวนี้ <laughs> อยากให้รู้ว่าตัวเองก็มี พัมกิน 1,200 ฮักแคทธรรมดาเป็นซิกเนเจอร์นะครับ <coughs> ตัวพวก EXC ของพี่ไม่ค่อยมีนะครับ ก็ไม่ค่อยอยากสะสมนะครับ มันคุ้มไหมอ่ะ ที่ต้องแลกมาด้วยเพชรเยอะๆ แล้วมาทีก็ ซื้อมาตั้งเยอะบางทีก็ขายไม่ออก เพราะว่าราคามันสูงเกินไปไงครับ โอเค ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้เลยแล้วกัน เผื่อว่าอัปเดตครั้งต่อไปอาจจะมีอะไรน่าสนใจมากกว่านี้นะครับ ก็คงอาจจะเป็นเสาร์หน้าแหละมั้ง ถ้าไม่อัปเดตแมปต่อไปก็อัปเดตอีเวนต์แทนนะครับ มันก็จะเป็นอีเวนต์คูณนั่นคูณนี่แล้วแต่แอดมินเขาจะเข้านะครับ <laughs> พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน พี่ไม่ใช่แอดมินนะครับ โอเค แล้วเจอกันในห้องนะครับ ถ้าใครจะเข้ามาก็เข้ามาเลย เดี๋ยวจะเอางี้ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ห้อง VIP ไว้ให้ใต้คลิปนะครับคำอธิบายใต้คลิปนะ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ โอเค ถ้าใครอยากเข้า ถ้าใครยังไม่ได้เป็นเพื่อนพี่ ถ้าใครอยากเข้าก็เดี๋ยวพี่ทิ้งลิงก์ไว้ให้ โอเคนะครับ บ๊ายบาย let's go.